นี่เป็นชวนชมที่สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ดอกเต็มเลย สวย สีก็สวย นี่ ที่วัดแคนะคะทุกคนมามามาเที่ยวได้นะจ๊ะ มาช้าอาจจะโรย แต่ตอนนี้นางสวยมาก สวยจริง ไปค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับนกแก้ว ชาแนล ค่ะทุกคน นกแก้วจะพาเที่ยววัดนะคะ วันนี้ โอ้โห ถ้าเราจะเที่ยวรอบเกาะอยุธยานี่ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ไม่ได้ขึ้นไหว้พระนะคะแค่เที่ยวรอบเกาะนั่งเรือรอบเกาะเท่านั้นเองนะคะ
ไปไหว้หลวงปู่ทวดเลย
แต่นี่ นกแก้วจะไปไหว้พระฝั่งตรงข้ามค่ะทุกคน
อ่าขายด้วย
มาได้นะคะ ที่นี่ ที่นี่มีค่าเรือข้ามฟากห้าบาทค่ะทุกคน ไปกลับสิบบาท
เอ๊ะทวนน้ำปะเนี่ย
อ่ะอ่ะโอ้โอ้ยโอ้ย
นะคะ
ตายแล้ว
นี่เรานั่งเรือพายกันนะคะ วันนี้โอ้ประวัติศาสตร์เลย
เออ พายเรือทวนน้ำ
นานมากแล้วนะ ไม่ได้นั่งเรืออย่างนี้นะคะนี่
เอ้าคุณน้าเขาทำไมเขาเมื่อกี้คุณน้าเขาบอกเขาเรียกอะไรวัดแคทำไมเขาเรียกเมื่อก่อนชื่อวัดแคเหรอครับ
วัดแคราชานุวาสหลวงปู่ทวดมาตอนอายุสิบสี่สมัยกรุงศรีอยุธยา
อ๋อ อืม
หลวงปู่ทวดมาเรียนที่กรุงศรีอยุธยาอายุสิบสี่นะ
นั่น
อืม
วัดแคราชานุวาสเดินหลังออกหลังวัดนี้ไปก็ถึงเลย
เอ้า มันมีวัดแคอยู่ข้างหลังเหรอครับ
ค่ะมี
อ๋
อ๋อ
ว่ามีวัดมณฑป
อ
ก็คือวัดตรงนี้วัดมณฑปแล้วทีนี้เดินทะลุไปก็จะเป็นวัดแค
ทะลุหลังโบสถ์
ผมก็ยังว่า เอ้า น้าบอกว่าวัดแคทำไมมันชื่อวัดบนดบ
หลังวัดติดกันนะจ๊ะ
อ๋อ
นี่วัดวันนี้ก็สมัยก่อนชื่อวัดงู
วัดอะไรนะ
วัดงู
งู
แผนผังประวัติศาสตร์
อืม
หน้าวังหน้าไง
นี่เห็นไหมป้าแกบอกประวัติศาสตร์ให้ดูด้วยนะคะทุกคนฟังไป
เรียกคุณน้าก็พอ คุณน้าจะได้มีแรงพาย
เฮ้ยไม่เป็นไร
เรียกป้าเดี๋ยวป้าหมดแรง
ไม่เป็นไร
อาจัดไปลูกพี่
<laughs>
มาถึงฝั่งนะ
เออ
มาถึงฝั่งแล้ว
นะคะนี่
เพราะว่าเพราะอายุก็คงไม่ห่างกับเรา
อันนี้ก็เมาจังเลย
แค่เจ็ดสิบเอง
<laughs> ฮะ เจ็ดสิบเหรอ
โอ้ทำไมแข็งแรง
โอ้โห
เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะ
แค่เจ็ดสิบเอง
เจ็ดสิบ
ครับเป็นไงล่ะครับ
โอ้ กินยาอะไรเนี่ย
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ
โอ้โห
นานสุดยอดค่ะ สุดยอด สุดยอด ตอบได้ดีมาก
ไม่อยากจะเชื่อว่าเจ็ดสิบ โอ้โห
<laughs>
เราต้องกลับไปกินข้าวกับน้ำพริกแล้ว
เออ
กินน้ำพริกผักทุกวัน
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเจ็ดสิบ
แค่เจ็ดสิบเอง
โอ้โห เจ็ดสิบเอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวคนหัวจะเพิ่งนะจ๊ะอย่าเพิ่งจ้ะ อย่าเพิ่งไว้ใจ
เราต้องลงก่อน
อย่าเพิ่งไว้ใจ
เพิ่งไว้ใจ
ถ้าปล่อยปล่อยกันได้ไหมแต่นิดเดียว
อ่าอ่า
อ่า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 
ใจเย็นนิดเดียวเอง
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เดี๋ยวน้ำลงเรือแห้งเลยเนี่ย แห้งปุ๊บเนี่ยนะใจเย็น
อ้าวอ้อมอยู่หัวตรงนั้นไม่ต้องลงนะ อยู่ตรงนั้นแหละ
อ่ะ
เออ
ปล่อยมือเลยจ้ะปล่อยมือเลย
ขึ้นคุณเธอขึ้น
อ่า
ปล่อยมือเลย
ปล่อยมือเลย
อ่า
อ๋อร้อยเชือกแล้วดึง
อ๋อร้อยเชือก
เจ็ดสิบยังแจ๋วอ่ะ
โอเคเจ็ดสิบยังแจ๋ว
เอ๊
ห้าบาทจ้ะลูก
จ่ายตังค์คุณยวัฒน์ อึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับมาเรือวัดแล้วแหละลูกมาไปเจ๊ป่ะ
อึบอึบ อึบนี่ถึงแล้วนะคะหนึ่งวัดนี่
ค่ะมาค่ะ
เรามาถึงกันแล้วจ่ายไปเลยยี่สิบบาทอ่ะ
อ่ะของผมสี่คนครับ
จ่ายตังค์ก่อน
ของผมสี่คน
อ่ะพี่โก้จ่ายแล้ว
ไปเรา
ผมไม่อยากเชื่อว่าเจ็ดสิบ บอกได้คนพายเรือเจ็ดสิบ
นี่นี่คือคนพายเรืออายุเจ็ดสิบนะคะทุกคนจะบอกให้ไปค่ะ
เจ็ดสิบ มีเคล็ดลับนะครับกินน้ำพริก
ขึ้นเที่ยววัดกัน
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ
<laughs> ไปถึงที่แหล่งท่องเที่ยวแล้วหนึ่งที่นะคะไป ใช่เรือข้ามฟากห้าบาทเอง
มาถึงวัดแรกจะเป็นวัดมนดบ
มนดบ เมื่อก่อนเขาเรียกวัดงู น่าจ่ายงั้นละมั้ง
นี่ค่ะนี่วัดมณฑกนะคะทุกคนเนี่ย
จันเกษม
นี่ถ้าเรามาถึงวัดนี้เราต้องนั่งเรือข้ามนะคะทุกคนแต่มันจะอยู่ตรงข้ามกับ พระราชวังจันทร์เกษมค่ะนั่งลงเรือมาได้เลยห้าบาทค่ะ อ่าไปค่ะเที่ยววัดกัน นี่ ทางเข้าวัดก็จะมีดอกไม้สวยๆนี่ นี่ ดอกบัวสวยๆค่ะนี่คือเป็นบัวที่โผล่ขึ้นจากตมแล้วนะคะทุกคนให้ชีวิตคนเป็นอย่างนี้นะคะ นี่สวยมากเลยนี่ สวยๆค่ะไป เที่ยววัดกันค่ะทุกคน ตามนกแก้วได้เลย ข้ามเกาะมาฝั่งนี้จะมีสองวัดนะคะทุกคน อืม แล้วก็จะมีวัดแคอีกวัดหนึ่ง โหนี่ เฟื่องฟ้าก้อนนี้สวยมากเลยนี่ โอ้สวยจริง นี่ไปกันเลยค่ะ คนเดินนำหน้านี่ก็คือโซเฟอร์ขับรถเราค่ะ ไม่น่าใช้นะ อืม นี่ทางเดินนะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็คือเรามาเที่ยววัดนะคะ
โอ้นี่นะเหมือนเหมือนที่พูดเลย
มันก็ไปได้บรรยากาศด้วย
ใช่ มันก็ไม่มีถนนที่สามารถที่จะเป็นรถใหญ่วิ่งได้
ข้าม อืม
มันก็เป็นถนนเล็กๆอย่าง
อ๋อ
เกาะใหญ่ไหมคะตรงนี้
เงี้ย อันนี้เท่ากับว่าหัวเกาะท้ายเกาะก็คือวิไลการต่อเรือ
ก็ตรงนู้นก็ข้ามเรือมาได้
ตรงนั้นจะเป็นสะพานของให้นักเรียนข้ามฝั่งเพื่อที่จะมาเรียน
อ๋อ อืม
ค่ะ
มีคนอยู่ไหมคะในนี้แบบเป็นหมู่บ้านอะไรเงี้ย
ตรงไปเลยค่ะ ใช่ มี มี เกือบสองร้อยหลังคาเรือนได้
ตรงเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
มันก็กว้างนะสำหรับ แต่เราก็ว่า
นี่ก็จะมีบึงบัวบึงเนี้ยค่ะทุกคนใหญ่มาก และดอกสวยมากเลยค่ะทุกคน ดอกสวยมากบึงบัวที่นี่นะคะ เป็นอะไรที่แบบสวยจริงๆค่ะทุกคนแต่มาที่นี่นะคะต้องนั่งเรือมานะคะราคาห้าบาทนะคะจะมีเรือพายนะคะทุกคนมาเกาะนี้นะคะอืม อยู่ในเมืองอยุธยานี่เองนะคะนี่เห็นไหมคะทุกคนบัวสวยมาก แต่ถ่ายใกล้ไม่ได้ค่ะทุกคนถ่ายได้ไกลๆเพราะว่ามันเป็นอ่างนะคะเดี๋ยวตกบ่อค่ะทุกคน อือนกแก้วก็อยากถ่ายให้ได้ใกล้ๆนะคะแต่ว่านกแก้วกลัวตกบ่อค่ะทุกคน ดอกสวยสีสวยค่ะทุกคน ที่นี่มีผักขยงด้วยนะนี่ดอกก็สวยนี่ อันนี้เป็นผักที่กินได้นะคะทุกคนนี่นี่ นี่ นี่ นะคะแล้วก็จะมีนี่เขาจะทำเป็นอย่างนี้ลงมาค่ะทุกคนนี่เนี่ย ทำเป็นอย่างนี้ลงมาแล้วก็มีดอกบัวนะคะนี่นี่ นี่ นี่ค่ะเป็นประมาณนี้เลยที่วัดแห่งนี้นะคะนี่ สวยอยู่นะคะทุกคนมาเที่ยวได้นะคะ นั่งข้ามเรือมาห้าบาทค่ะทุกคน นี่นี่ก็เป็นบึงบัว เป็นสระบัวนะคะนี่เขาทำเป็นสระไว้กลมๆนะคะแล้วก็มีดอกบัวแล้วมีน้ำพุตรงกลางนี่ ก็สวยไปอีกแบบจ้า อันนี้ก็ภาพฝาผนังนะคะทุกคนก็คือประวัติหลวงปู่ทวดนะคะที่ท่านเคยได้มาบวชเรียนที่นี่ตอนอายุสิบสี่ปีนะคะทุกคนมีประวัติไว้ที่นี่นะคะเนี่ยค่ะตามฝาผนังนะคะจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ เป็นของหลวงปู่ทวดนะคะนี่ตามฝาผนังนี้ นี่ ท่านเคยมาบวชเรียนที่นี่นะคะทุกคน หลวงปู่ทวดนะคะ นี่ นี่ เขาก็จะสร้างประวัติของท่านไว้ที่นี่นะคะ นี่ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ที่วัดแคค่ะทุกคนมาได้เลยค่ะข้ามมานะคะ เป็นเกาะค่ะทุกคนเกาะเล็กๆแต่มีความสวยสดงดงามอยู่แฝงอยู่ที่นี่นะคะ ทุกคน มีมนต์ขลังมากเลยค่ะ มาเที่ยวกันให้ได้นะคะ คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องนกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย